อาถรรพ์โป่งนางงาม เรื่องเล่าแห่งวิญญาณ ที่สิงสู่อยู่ในป่าดงดิบ โดยชาลีเอี่ยมกระสิน เมื่อขึ้นต้นเรื่องด้วยชื่อโป่งแห่งนี้ ก็คงไม่ประหลาดอะไรนักสำหรับท่านที่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนแล้ว แต่ท่านที่ยังไม่เคยได้ยินมาก่อนก็คงจะสงสัย ว่าข้าพเจ้าไปได้นามนี้มาจากป่าไหน เพราะชื่อออกจะทันสมัยอยู่ครามครัน โป่งนางงามเป็นโป่งใหญ่อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากเรือนจำคลองไผ่ประมาณห้ากิโลเมตร ปัจจุบันได้ถูกน้ำท่วมกลืนกลบจนหมดสิ้นแล้ว ใครหนอช่างมาตั้งนามนี้ไว้ บางทีอาจมีพรานรุ่นปู่รุ่นตาได้พบกับนางงาม ด้วยนางตะเคียนปรากฏออกมาให้เห็นเรือนร่างอันสครานตากระมัง พรานเก่าแก่จึงได้ขนานนามโป่งแห่งนี้ว่าโป่งนางงาม ข้าพเจ้าขอพาท่านย้อนกลับไปสู่วันแห่งความหลัง เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถนนสายใหญ่ที่จะตัดผ่านภูเขาเข้าไปในดงพญาเย็นยังไม่ได้สร้าง ข้าพเจ้าหมายถึงถนนมิตรภาพ การเปลี่ยนแปลงธรรมชาติอันอ้างว่าเพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่ชุมชน บางสิ่งบางอย่างจึงได้หดหายไป มีบางอย่างเกิดขึ้นมาทดแทน เมื่อมีเขื่อนกั้นน้ำป่าบางส่วนก็จอมจมสิ้นไปจากสายตา การสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำลำตะคองจังหวัดนครราชสีมาจึงบันดาลให้ป่าบริเวณนั้นจมอยู่ในสายน้ำสิ้นเชิง การท่องเที่ยวล่องไพรไปในป่าเขาลำเนาไม้สมัยเก่า จึงได้พบเห็นธรรมชาติที่งดงามจับตาจับใจจริงๆสัตว์ป่านั้นมีทุกชนิด แม้จะมีพรานล่าก็ไม่ใช่เป็นการล่าทำลายอย่างยับเยิน เมื่อป่ายังเป็นป่า ต้นไม้ใหญ่น้อยยังเขียวสล่างอยู่ ธรรมชาติทั่วไปร่มรื่นชื่นตาแก่ผู้พบเห็น ป่ายังไม่ถูกรุกรานให้กลายเป็นป่าไร่โล่ง ภาพที่เห็นตามร้านจำหน่ายอาหารเครื่องเคียงสถานีรถไฟ ขาเก้งขากวางแขวนห้อยขายกันเป็นจำนวนมาก เรื่องนี้บรรดานักกินที่ชอบรสอาหารของป่า ก็คงจะต้องรู้จักร้านอาหารทางสระบุรี ซึ่งมีเนื้อเก้งเนื้อกวางให้กินอยู่อย่างไม่ขาดหายไป ในชีวิตการท่องเที่ยวไปในป่าดง ป่าทางดงพญาเย็น เป็นจุดหมายในการตระเวนไปพักผ่อนหลายครั้งของข้าพเจ้า จนต้องเจ็บป่วยเป็นไข้มาลาเรียเกือบตาย ไม่ใช่ยุงดอกแต่เป็นเห็บที่กัดจากเมื่อตอนขึ้นไปนอนพักบนเขาพังเหย พวกเรายังจำกันได้ดีว่าเมื่อมาเที่ยวป่าครั้งก่อนนั้น หลังจากลงรถไฟที่สถานีคลองไผ่แล้ว ก็ยกขบวนกันไปพักเรือนรับรองจากสถานีตำรวจคลองไผ่ เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง ข้างล่างเป็นลานดิน มีบันไดขึ้นทางด้านหน้าสองด้าน หลังคามุงสังกะสี ตัวเรือนสถานีภูธรนั้นเอียงน้อยๆ ราวกับหอเอ็นที่อิตาลี ส่วนบ้านพักของบรรดาโปลิสทั้งหลาย ก็สร้างอยู่หลังสถานีตำรวจ หลังคามุงด้วยหญ้าแฝกบ้าง มุงด้วยสังกะสีบ้างสลับกันไป สภาพบ้านพักสมัยก่อน ก็เป็นไปในแบบนี้แหละ จะเอาอะไรกันนักหนา เพราะตำรวจในอดีตทำงานกันแข็งแรงวิเศษนัก ต้องการปราบปรามโจรผู้ร้ายให้ราบคาบอย่างแท้จริง ไม่ว่าไอเสือจะเกิดขึ้นที่แห่งหนใด คุณจ่านักล่าของเราเป็นตามรอยยิ่งกว่าล่าเสือในป่าเสียอีก จ่าจรูญบุญจรัส มีชื่อเสียงโด่งดังในฝีมือการให้ความร่วมมือกับประชาราษฎร สมหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครบเครื่อง พวกโจรผู้ร้ายครั่นคร้าม เมื่อออกชื่อจ่านักจับ จอมล่าทั้งเสือป่าและเสือคน ระหว่างที่เราปรึกษากัน ในการเข้าไปนอนพักในป่า หรือบางคนอยากออกไปนั่งสำรวมสมาธิบนห้างเพื่อทดลองประสาทให้มั่นคง หรือนั่งซุ้ม หรือตามรอยสัตว์ใหญ่อย่างกระทิงวัวแดง ก็ย่อมเลือกได้ตามอัธยาศัย เพราะมีพรานที่จะพาแต่ละท่านนั้นออกไปแสวงหาชีวิตรุ่นๆได้ตามความพึงพอใจ และทุกคนก็พร้อมที่จะไปป่าอย่างนักกีฬาเต็มตัว ไม่ยิงตัวเมียตัวเล็กหรือสัตว์ตัวน้อยอันไร้สาระไม่ควรค่าแก่การยิงเด็ดขาด เพราะทุกคนเป็นนักอนุรักษ์ที่มีจิตใจสูงอยู่เต็มเปี่ยม ในที่สุดเราก็ตกลงแยกย้ายกันไปตามสาย โดยมีพรานพรหมากับลุงเปล่ง สองพรานออกนำทาง ส่วนอมรนั้น ต้องการนั่งห้างโดยชวนจ่าจรูญนั่งเป็นเพื่อน เพราะขี้เกียจเดินตามรอย โป่งนางงามยังเป็นความเย้ายวนใจของดำรงกับเพื่อนพ้องอยู่มาก เขาต้องการจะนั่งที่ห้างนี้ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการนั่งห้างครั้งหลังสุด เพราะต่อจากนั้นโป่งนางงามก็สิ้นชื่อ เพราะถูกกลืนไปในสายน้ำอ่างเก็บน้ำลำตะคอง สมัยก่อนเรียกชื่อว่าคลองขนานจิต เดือนเมษายนปีนั้น พายุใหญ่ได้โหมกระหน่ำเอาบ้านเรือนหลังคาเปิดเปิงไปตามกัน ร้อนถึงตำรวจต้องระดมกำลังทำการซ่อมแซมหลังคาและก็บ้านเรือนที่หักพังกันเป็นการโกลาหล การนั่งห้างของจ่าจรูนกับอมร เพื่อรอการเข้ามาของกวางที่คาดหมายไว้ เพราะรอยของมันใหม่มาก เหยียบย่ำไว้ใต้ต้นมะขามป้อมเกลื่อนทีเดียว บริเวณป่าอันกว้างใหญ่ไม่ค่อยรกทึบนัก แม้จะไม่โปร่งก็ตาม แต่รอยที่ผ่านจากดงมาตามเส้นทางด่านนั้น ปรากฏชัดเจนว่ามีรอยกวางและรอยเสือโคร่งทับอยู่หลายแห่ง ดำรงสังเกตรอยกวางก่อนที่จะส่งจ่าจรูนขึ้นห้างกับอมร เขาบอกกับจ่าจอมปราบนี่จ่า คืนนี้ก็คงจะได้กวางหรือไม่ก็เสือเป็นแน่เลยคุณจ่า เออผมก็หวังว่าอย่างนั้นละ จ่าจรูนหันไปพยักยิ้มกับอมรซึ่งลูบคลำลูกซองคู่มือเตรียมล่ากันอย่างทะมัดทะแมง หลังจากส่งสองพรานขึ้นประจำห้างเรียบร้อยแล้ว ดำรงกับเพื่อนก็จึงแยกทาง เพื่อหามุมเหมาะเพื่อพักผ่อนนอนกลางป่าตามวิสัยของเขาที่ชอบปรุงอาหารในป่า และกินกันตามมีตามเกิด ป่าแห่งโป่งนางงามนี้มีผลไม้ป่าหลายชนิด ยังเป็นถิ่นที่มีสัตว์ป่าเข้ามาหากินลูกไม้กันมาก รวมทั้งพวกนกน้อยใหญ่ก็จะบินมาเกาะมาจับและจิกกินผลไม้กันอย่างอิ่มสนุก เสียงร้องและจิกกันเจี๊ยวเจ้าลั่นในตอนกลางวัน ทำให้ป่าโป่งแห่งนี้มีชีวิตชีวา และไพเราะด้วยเสียงเพรียกของนกป่านานาชนิดมาลงกันอย่างคับคั่ง โดยที่ไม่มีพวกเรามือบอนไปรังแกมัน การเข้าป่าคราวนี้เป็นการประจันหน้ากับสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อเกิดกับตำรวจมือล่ามือปราบคนสำคัญเข้า ก็เหมือนโดนนะจังงังเข้าทีเดียว ปรากฏคืนนั้น พอมืดสนิทเสียงลายพาดกลอนก็คำรามอยู่ชายดงไม่ห่างแคมป์เท่าใดนัก เพราะเสียงร้องของเก้งกวางที่ดังขึ้นในเวลาเดียวกัน ก็แสดงให้รู้ว่ากวางกำลังจะออกหากินลูกไม้ที่เป็นอาหารชอบของมัน และเสือใหญ่ที่ส่งเสียงขู่คำราม เพื่อให้กวางสยบตัวยอมให้มันกินเสียดีๆ ป่าโป่งนางงามนี้ ชุมทั้งเสือและก็กวาง อมรเตรียมลูกซองแฝด ใส่ลูก เอส จี ไว้ทั้งสองลำกล้อง ส่วนจ่าจรูนใช้ไรเฟิล สามสิบทับศูนย์หก นับว่าพอควรแก่การล่าในป่าใกล้ๆ และสามทุ่มคืนนั้นนาทีการล่าก็มาถึง เมื่อแสงไฟในมือของอมร กราดไปกระทบดวงตาสีเขียววาวที่เกลื่อนไปใต้ต้นมะขามป้อมนั้น เขาอุทานอย่างตื่นเต้น โอ้กวางเข้าคุณจ๋า เป็นฝูงทีเดียวเลย จ่าจรูนประทับไรเฟิลอย่างกระชับ โอ้โห มันหลายตัวเลยคุณอมร เอาสักสองสามตัวดีไหม พวกทางโรงพักอะไม่ได้กินเนื้อกวางกันมาตั้งนานละ คราวเนี้ยคงได้ล่อกันเต็มคราบเลยล่ะ เสียงไรเฟิลคำรามล้มไปแล้วหนึ่งตัว แต่มันลุกขึ้นมาได้อีก จ่าจรูญยิงซ้ำคราวนี้ล้มนิ่งเงียบ ไฟฉายกราดเข้าไปจับตัวที่สอง ระยะเพียงสามสิบเมตรเท่านั้น จ่าจรูญไม่เคยยิงพลาด สิ้นเสียงไรเฟิลกวางใหญ่ก็ล้มตึงลงอย่างง่ายดาย โอ้พอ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 จ่า เห็นจะพอแล้วล่ะ พรุ่งนี้ให้ลูกน้องมาขนใส่เกวียนกลับไปดีกว่านะ อมรร้องห้ามขึ้นมา เพราะกวางใหญ่สูงขนาดม้าทั้งพ่วงพีอย่างนั้น เนื้อของมันก็เหลือกินกันแล้ว นี่คุณอมรเงียบๆไว้ รอดูท่าทีให้ดี บางที่ไอ้ลายอาจแอบเข้ามากินกวางก็ได้นะ คอยใช้ไฟให้ผมให้ดี ถ้าได้ยินเสียงผิดปกติก็คอยสะกิดเตือนผมด้วยล่ะ เสียงปืนที่ลั่นกระหึ่มก้องป่านั้น ได้ยินไปไกล ทำให้พวกที่อยู่อีกด้านหนึ่งต่างก็เชื่อในกระสุนปืนที่จ่าจรูญพิฆาตกวางลงถึงสองตัว คืนนั้นไม่ได้มีการล่ากวางอีก แม้จะสาดไฟส่องไปตามแนวป่า อมรก็ยังส่องพบตากวางอีกหลายครั้ง แต่เขาต้องการยิงเสือมากกว่า เพราะกวางสองตัวขนาดม้านั้นพอเพียงสำหรับแจกจ่ายกันไปได้แล้วอย่างทั่วถึง ในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น นักนิยมไพรแห่กันมาอย่างเนืองแน่น ส่งเสียงร้องถามกันเอะอะว่ายิงอะไรได้อะไร ได้กวางสิเพื่อนเอ๋ย อมรตอบอย่างภูมิใจ เมื่อไต่ลงจากห้างพร้อมกับจ่าจรูญซึ่งยิ้มแป้น มือฉันนี่อยู่แล้ว กวางสองตัวคงจะพอกินกันอิ่มนะพวกเรา จ่าจรูญชี้มือไปทางที่กวางล้มจมอยู่ดงหญ้าสูง นู่นนะไป เอาคนไปช่วยขนใส่เกวียนกลับที ทุกคนส่งเสียงชัยโยกันอย่างร่าเริง ยกกองกันไปดูที่กวางล้มกันอย่างเบิกบานใจ ยกนิ้วให้ฝีมือการยิงของจ่าจรูญกันอื้ออึงณที่กวางล้มไม่มีกวาง ทุกคนมองหน้ากันเลิกลัก แล้วหันไปมองหน้าจ่าจรูญ มองหน้าอามรเหมือนจะถามว่ากวางอยู่ไหน รอยที่เห็นย่ำไว้เป็นเทือกรอยกวางใหม่ๆเต็มไปหมด ไม่มีรอยเลือด และไม่มีกวางสักตัว เอ๊ะไปอยู่ไหนวะ เฮ้ยเห็นไหมพวกเราหาดูดีๆดิเฮ้ยนั่นนั่นดิไหนวะ ทุกคนกระจายกำลังกันค้นหาจ้าละวันไม่พบกวางสักตัวเดียวไม่เห็นเลือดสักหยดติดแต้มตามหย่อมหญ้าเลย นี่คือเรื่องจริง ยิงกวางล้มแล้ว แต่หายไปในอากาศเหมือนกวางแห่งความฝัน จ่าจรูญสะบัดอย่างหัวเสีย โป่งนางงามทำเจ็บ โป่งแข็งโป่งอาถรรพ์ เสียงพึมพำของจ่าจรูญดังมาตลอดทางที่เดินกลับอย่างหมดหวัง ในป่าดงพงไพร มักมีเรื่องไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ใช่ภาพหลอน ภาพมายาในป่าทำพิษกับพวกเรามาหลายครั้ง แต่คราวนี้ชัดเจนกับสายตาและยิงกับมือ ตำรวจผู้ได้ชื่อว่าปราบได้อย่างฉมัง เรื่องความลี้ลับในเรื่องเกี่ยวกับภูตไพรเสือสมิงผีสางนางไม้นั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพรานป่ามาช้านาน ข้าพเจ้ายอมรับว่าเรื่องนี้มีจริง พรานอาวุโสของเราได้ผ่านไปพบมาแล้ว และท่านจึงปฏิญาณว่าจะไม่เข้าป่าล่าสัตว์อีก เพราะอภินิหารของป่าแห่งนั้น ทำเอาท่านขนลุกขนพองแทบจะหัวใจวายตายไปในป่า เรื่องระทึกขวัญสั่นประสาทนั้นมีอยู่หลายครั้ง ซึ่งเล่ากันแล้วก็ทั้งหวาดเสียวและขบขัน แต่ตอนที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์แต่ละครั้งนั้นยอมรับกับข้าพเจ้าว่ามันเสียววาบจนเลือดในกายนั้นเย็นเฉียบ ในคืนวันนั่งห้างครั้งหนึ่งทางป่าท่าพริก เคราะห์ดีที่นั่งกันเพียงสองคน ซึ่งเป็นนักยิงมือฉกาจด้วยกันทั้งคู่ ไรเฟิลขนาดจุดสามเจ็ดห้า สองกระบอกนั่นพอแล้วที่ล้มได้ตั้งแต่พญาคชสารไปถึงกระทิงหรือแม้กระทั่งแรด กลางดึกในดงใหญ่ เหนือห้างที่นั่ง ซึ่งมีแสงเดือนรูปรูพอที่จะมีแสงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ข้างหน้าได้อย่างลางเลือน เหนือโป่งดินเค็มที่มีรอยสัตว์ใหญ่น้อยย่ำไว้เป็นเทือก ทั้งสองมีความหวังว่าจะได้ลั่นกระสุนในคืนนั้นตามคำบอกเล่าของพรานที่พามาส่งขึ้นห้าง เสียงป่าเริ่มเพรียกขึ้นจากแมลงที่กรีดปีกเซ็งแซ่ขึ้นมา เสียงร้องของนกที่ออกหากินกลางคืนเริ่มจอกแจ๊กขึ้นตามพุ่มไม้ ซึ่งการเคลื่อนไหวของสัตว์เลื้อยคลานที่ออกท่องป่าแสวงหาอาหารของมันดังชัดเจนในความเงียบสงัด ตุรงมองเขม็งไปทางโป่ง เหมือนมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดกำลังเคลื่อนไหวอยู่ เขารอจังหวะจะไม่ฉายไฟ จนกว่าจะเห็นร่างนั้นเสียก่อนว่าเป็นสัตว์ชนิดใด ทันใดนั้นเสียงจากคบตะแบกที่ห่างออกไปประมาณสามสิบเมตร ก็แหวกดังฝ่าความมืดมา จนทำให้ตุรงนั้นสะดุ้งโหยง เพราะเสียงของมันก้องกังวานไพรมาเหมือนเสียงใครมาเรียกเขาอยู่ตรงนั้น เสียงมันร้องตุรงตุรงมันดังแบบนั้น ดังเป็นระยะห่างกันเพียงไม่กี่วินาที ตุรงหันไปปลุกสหายที่กำลังเคลิ้มทันที นี่คุณสิงโต พวกพรานที่แคมป์ใหญ่มันมาเรียกผมหรือไงกันน่ะดูดิเสียงดังสนั่นป่ากันไปหมด อะไรกัน เสียงสิงโตงัวเงียมองไปทางโป่ง เสียงเรียกชื่อผมดังได้ยินชัดเลยนั่นไงได้ยินไหม มันเสียงดังตุรังตุรังขึ้นมาน่ะนั่นไงดังอีกแล้ว สงสัยพวกพรานหรือใครจะเกิดเรื่องอะไรทางแคมป์ใหญ่กระมัง จึงมาดึกดึกดื่นๆอย่างเนี้ย สิงโตหัวเราะเบาๆ พุทโธเอ๋ยเสียงนกนะ หูหาเรื่องไปได้ นกระวังไพร ตุรงถอนหายใจยาวเฮือกใหญ่ นกผีอะไร ร้องเหมือนเสียงคนเลย แล้วก็มาเรียกชื่อเราเสียด้วยดิโอ้โหอะไรวะเนี่ย ใจหายใจคว่ำไปหมด เสียงนกระวังไพรเงียบไปแล้ว น้ำค้างพรมหนัก หยาดจากใบไม้หยดมาต้องร่างกายของสองพรานจนเปียกชื้น แต่ยังไม่มีกระทิงหรือวัวแดงเข้ามาตามที่พรานป่ารับรองไว้ และตุรงก็สาดไฟส่องไปรอบๆบริเวณที่พักอย่างสังหรณ์ใจ ส่วนสิงโตนั้นขอหลับก่อน เพื่อที่จะตื่นขึ้นมาเฝ้าในรอบใกล้รุ่ง แสงสว่างวอมแวมที่เห็นออกไปเกือบห้าสิบเมตรนั้น ลับๆล่อๆ เหมือนมีใครเดินทางผ่านเข้ามาตามทางด่านเส้นนี้ แต่พรานป่ารับว่าไม่มีพรานคณะใด ไม่ว่าจะเป็นพรานพม่าหรือมอญ เพราะป่าทางตอนนี้อยู่ในเขตของไทย จากแสงเดือนขมุกขมัวนั่นเอง ตุรงต้องผวาอย่างหวั่นไหวอีกครั้ง เพราะเขามองเท่าใด ก็มองเห็นร่างแน่งน้อยของสาวหนึ่ง กำลังยืนโบกมือกวัดไกวให้เขาเห็นอย่างเชื้อเชิญและก็ท้าทาย ท่ามกลางแสงสลัวของจันแรม ร่างนั้นโยกโยนไปมาอย่างอ่อนโยน ตุรงเขย่าสิงโตอย่างขวัญบิน นี่นี่นี่สิงโต นั่นใครอะ ลุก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 ได้แล้วนั่นใครดูดูดู กระแสลมที่ทำให้ต้นไม้ที่มองเหมือนร่างหญิงสาว สะโอดสะองกำลังโยกตัวไปมา ใบของมันกวัดไกวไม่ต่างอะไรกับมือของเธอที่กำลังเชื้อเชิญตุรง แล้วสิงโตก็เปิดสปอตไลท์เต็มที่ แสงส่องสว่างจับจ้าให้เห็นต้นไม้ต้นนั้นถนัดตา มันกำลังโยนตัวเอง ไม่ผิดร่างดรุณีที่กำลังไหวร่าง และกิ่งบางตอนของมัน ก็ไม่ผิดกับมือทั้งสองที่ยื่นออกมาเหมือนจะเรียกร้องให้ตุรงนั้นลงไปพิสูจน์ ว่าเธอเป็นนางไม้หรือต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งมีวิญญาณของมนุษย์สิงสู่อยู่ ก็จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องราวอาถรรพ์โป่งนางงามครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดมาโดยตลอดครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป กับเรื่องราวอาถรรพ์แห่งป่าไพรในเรื่องต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ